ตอนนี้นะคะเราพาทุกคนมากินอาหาร อร่อยลาบส้มตำอะไรอย่างเงี้ยของแซ่บๆนี่เลยร้านนี้นะคะนัวบิตะอีสานกายะเดี๋ยวเราเข้าไปสั่งอาหารกันค่ะ มาสองท่าน แล้วก็มีพวกย่างอะไรอย่างเงี้ยย่างพวก ต่างๆพวกซาซิมิก็มีนะแล้วก็นี่เยอะแยะมาก เยอะแยะมากเลยมีส้มตำมีลาบอื่นๆมีต้ม นี่ มีพวกเป็นยำพวกแบบแซลมอนพวกอะไรแบบแนวแบบ น่ากินทั้งนั้นนะ ปลาไหลก็มีนะ ทานเล่นก็มี นี่แล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาสั่งกัน นี่นะคะอาหารเราสั่งมาก็ได้แล้วนี่มีตำปูปลาร้า ปีกไก่ทอดนะคะมากับน้ำจิ้มน่ากินมากแล้วก็ตำไทยขนมจีนข้าวเหนียวแล้วก็ไฮไลท์ที่เราแบบว่ามาแล้วอยากจะมาลองชิมก็คือลาบ เมนูลาบน่ากินมาก ลุย
เผ็ดครับให้กินเผ็ดปกติแล้วกัน
ฮะ
เดี๋ยวให้พูดแล้วกันไอ้ห้าเม็ดเจ็ดแปดเม็ดเลย
อืม เออ อันนี้นะคะตำตำไทยเราก็สั่งมาเป็นพริกห้าเม็ดก็คือเผ็ดกำลังดีเนาะ แต่เราลองดูว่าพริกห้าเม็ด มันจะเป็นยังไงอันนี้ ปลาร้าเดี๋ยวขอตักตำไทยก่อนเพราะว่ามีอีกคนที่ไม่กินปลาร้านะคะ เราจะไปตักของเขาอีกไม่ได้ <laughs> หอมมากเลยอ่ะ ขนมจีนไปเลยก็ได้ เนี่ยขนมจีนไปเลยก็ได้ เราขอชิมตำไทยก่อนนะ อืม หอม อร่อย เผ็ด เผ็ดแบบห้าเม็ดคือเผ็ดพอดีของเขานะคะ
เอาจริงๆป่ะวะ
อืม
ก็ไปถึงอ่ะ
เผ็ดอยู่นะห้าห้าเม็ดแต่ว่าเผ็ดแบบเผ็ดแซ่บ
แล้วเนี่ย
อืม อยากจะชิมปีกไก่ทอดน่ากินมากน่ากินมากๆเลย หอมหอมอ่ะ อืมอร่อย เป็น กรอบนอกกรอบแบบ กินกับส้มตำเข้ากันมากเลย ปีกไก่ทอดแล้วก็จะมีพวกน้ำตกข้อหมูย่างอะไรนะแล้วพวกต้มต้มขบต้มแซ่บอะไรก็มี
ชอบลาบด้วย
อืม
อร่อย
เราจะลองลาบนะ อืม อืม ลาบอร่อยมาก
เนาะ เนาะ
อืม
อร่อย
อืมใครมาต้องสั่งลาบเป็นเมนูแรกเลยนะ ชนะเลิศ ใครมาต้องสั่งลาบ อร่อย ลาบอร่อยจริงๆมัน มันใช่ มันใช่เลย
เรากินไก่ไหมยัง
ฮะ
เรากินไก่ไหมยัง
อะไรนะ
เรากินไก่ไหมยัง
ยัง เดี๋ยวจะเอาช้อน อร่อยชอบลาบมากเลยประทับใจ ลาบดีนะ
อร่อยน่าอร่อยมากชอบ
เปรี้ยวหวานคือมัน
พอดี
มันลงตัวมันใช่อ่ะ
แต่แย่อย่างเดียววันนี้ไม่เจอเจ้าของร้านเลย
เสียดายอย่างเดียววันนี้ไม่เราไม่เจอเจ้าของร้านอีกคนนึงนะคะ
อยากจะมาขอถ่ายรูปซะหน่อยไหม
<laughs> กะจะมาขอถ่ายรูป เอฟ ซี พี่เบนซ์ พนักงานที่นี่ก็บริการดีมากนะคะ ไก่ทอดก็ทอดมาร้อนๆเลยอ่ะอร่อยกรอบกรอบนอกนุ่มใน เนาะ มันไม่ได้แบบ
อร่อย
ดี ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยนะไก่
จิ้มเลย
ไม่ต้องจิ้มเลย
ทอดเลยนะ
ถ้าจิ้มมันก็จะเป็น feel แบบ ก็ไก่ทอดอะแต่ว่าพอเป็นไก่ทอดแล้วเราเอามากินกับ พวกนี้แล้วมันอร่อย เดี๋ยวตักอันนี้มาไว้ก่อน นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองกิน ส้มตำปลาร้ากันแล้ว ดูแบบสีนัวมากเลยนะ สีปลาร้าเติมพลัง อุ้ยหอม อืม ส้มตำปลาร้าก็ อร่อย
เผ็ดบ้างครับแบบรส
เผ็ด เผ็ดแซ่บ เผ็ดไม่ได้แบบว่าเผ็ดแล้วมีแบบความเผ็ดอ่ะมันเป็นเผ็ดเผ็ดแซ่บอ่ะ พอดี อืม อร่อยมากน้ำปูปลาร้าแบบ นัว ความนัว เขาเป็นเส้นมะละกอสับ มันทำให้แบบว่ามันยิ่งน่ากินแล้วมันอร่อย ไม่ใช่เส้นแบบขูดนะเป็นเส้นแบบ สับสับ อืม ถ้าใครที่ ไม่กินเผ็ดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สั่งก็ได้ว่าอยากจะเอาพริกกี่เม็ดไม่เอาพริกเลยได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าเราเอาคือเอาตาม สูตรความแซ่บของร้านเลย ก็แซ่บจริง เราสั่งเป็นลาบหมูนะมันก็จะมีลาบหลายหลายลาบเนาะ ลาบเนื้อลาบอะไรก็มี ลาบปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้ลองนะคะเราอยากกินลาบหมู อุ้ยแม่ นี่เขาใส่มะเขือเทศแบบ ที่เลยเลยอ่ะ เป็นตำส้มตำปลาร้าที่ถูกต้อง มะเขือเทศแบบใส่มาสองแบบมันก็เลยแบบมันคงแบบ ความเปรี้ยวที่แตกต่างอ่ะอร่อยอ่ะ ค่ะก็เราก็กินกันอิ่มเรียบร้อยนะคะก็คือเกลี้ยงเกลี้ยงเลยหมดทุกอย่างเราจะบอกว่าอร่อยหมดอร่อยทุกอย่างเลยนะคะแต่ว่าที่เราชอบมากๆและอร่อยที่สุด สำหรับเรานะ ลาบหมู คือลาบเมนูลาบคือแบบว่าเด็ดมากถ้าใครมาอย่าลืมนะคะต้องสั่งเลยเมนูลาบแนะนำเลย แล้วก็ที่นี่มันจะเป็นเหมือนแบบพวกแนวอีสานกายะของเขาอะที่เป็นเป็นพวก พวกปลาดิบอะเอออันนั้นเราไม่ได้ลองนะคะเพราะว่า มันอาจจะเยอะไปเดี๋ยวไว้โอกาสหน้า ก็ เป็นร้านร้านอาหารหนึ่งในพัทยานะคะนาเกลือนะคะคือเดี๋ยวเราทิ้งหมุดพิกัดร้านไว้ให้นะคะอร่อยทุกคนต้องมาลองแล้วก็ ย้ำว่าเมนูลาบนะคะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ